นี่มึงยังไม่เลิกอีกเหรอ
ไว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 ทีไววิธีไววิโตลากามาตาชิโกราบาเรตาซาตานามิโซริกิ
เฮ้ย พี่ชายยังอยู่อีกเหรอวะ
อาลินนานที
ยังยัง มึงยังไม่จบอีกเหรอวะไอ้สัตว์คาถาโคตรเยอะเลยกูว่าพี่คนนี้อยู่อ่ะไม่แปลกหรอก ไอ้ที่แปลกคือเจมึงเชื่อได้ยังไง เจกั้นขำได้ไงวะตอนเสียงแหลม
โอ้ยิงcái xiên khao.
เลิกกักแล้วช้า เฮ้ยทะลึ่งแล้วเดี๋ยว ใคร ใครทะลึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนชักกระเดี่ยว มาแล้วก็สวัสดีเราทารกกันอย่างเป็นทางการได้เลยกันนะครับวันนี้กับเรากับพี่ดีกับผมมีมฮาพังสมองมาแล้วอย่าลืมใครที่ชอบคลิปนะครับ โอ้ แม่งหลอนหัวฝากกดไลค์ถึงห้าพันไลค์ได้แต่ก่อนไปดูมีมไปดูข่าวก่อนสรุปโหนกระแสวันนี้ผัวเมียตุสกันตุสกันเสร็จก็ทะเลาะกัน <laughs> ตุ๊ดกันเสร็จแล้วก็ทะเลาะกันเพราะผัวอยากจะต่อแต่เมียไม่ให้หุย แค้นผัวเลยบีบคอเมียเพราะขัดใจทะเลาะกันเสร็จเมียก็ไปอาบน้ำผัวถามเมียว่ามึงอาบน้ำเสร็จยังเมียกลัวว่าจะโดนบุสคออีกก็เลยกระโดดหนีผัวจากชั้นสองฮะ ฮะอะไรมึงตกมาไม่เป็นไรหรอวะเนี่ยตกลงมาขาเจ็บผัวถามว่ากระโดดลงมาทำไมวะเนี่ยผัววิ่งลงไปช่วยเมียเอาเมียขึ้นมาทำแผลพอทำแผลเสร็จก็เอาเมียต่อฮะ ฮะ อะไรวะต่อกันที่ระเบียงเลยทั้งทั้งที่เมียเนี่ยยังเจ็บขาอยู่จนเสร็จแล้วปล่อยเมียไว้ที่ระเบียงผัวเข้าห้องไปนอนเพราะหมดแรงจบการรายงานข่าวนี่มาถึงยุคข่าวอย่างนี้เหรอวะเนี่ยกูไม่ดูแล้วข่าววันนี้พอมิจฉาชีพใกล้ฉัน เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
แกเล่า
หน้ากาก
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
อ๋อคุยมิจฉาชีพ
เดี๋ยวเราเปิดกล้องเลยค่ะ
ให้ผมเปิดกล้องเหรอครับ
เปิดกล้องนะ
ค่ะเดี๋ยวรบกวนเราเปิดกล้องหน่อย
มิจฉาชีพ ได้เลยครับเดี๋ยวเปิดนะ
แป๊บนึงนะครับ
มิจฉาชีพมันจะเป็นไงวะเนี่ย
ครับพี่
เชื่อมึงว่างจริงนะเนี่ยมึงคุยกับมันด้วย
เรามีการอัดคลิปไว้เหรอคะ
ฮะ อะไรวะ
อะไรนะครับพี่
เรามีการอัดคลิปไว้
อะไร เขาเรียกว่าสองสองอันไงมือถืออาชีพอะ
ไม่ได้อัดเลยครับพี่
ไม่ได้อัดแล้วทำไมอ่าเดี๋ยวรบกวน
ไม่ได้อาร์ต
เราเอาโทรศัพท์ลงเลยค่ะ
อ่ะ
อะไรนะครับพี่
อ่ะ
มัน
เราเอาโทรศัพท์ลงเลย
เครื่องผมมันต้องทำอย่างเงี้ยครับ
ทำไมต้องทำแบบนี้ล่ะคะ
ทำไมไม่ทำอย่างเงี้ย
ไม่งั้นมันมันคุยไม่ได้ครับมันต้องเอาโทรศัพท์มาตั้ง
มันเท่ไงเข้าใจป่ะอีป้า ไม่ใช่ป้าหรอกเหี้ยเสียงแม่งเด็กอยู่เลยตัวดี
ทำไมต้องทำแบบนี้คะ
ทำยังไงครับพี่
มาแบบมิดมิด
เดี๋ยวตรงนี้เรารบกวนเอาผ้าออกด้วยเนาะในการพูดคุย
มึน
ททำไมอะครับ
เอาผ้าออกเนี่ยออกไหมอ่ะ
ผมผิดตรงไหนอะผมทำอย่างนี้
กูเป็นมิตรนะวางแล้วโง่ชิบหายมิจฉาชีพอะไรวะอ่านแล้วโอ้โหคฤหาสน์ yes คุณสามารถขึ้นมาชั้นห้าได้เปล่าไม่สะดวกครับ I give one hundred อืมมีลิฟต์ใช่ไหม no sorry ผมมาถึงแล้วครับโอ้โห ว้าวชั้นละสิบบาท ห้าสิบบาทไปกลับไงเงินมาแล้วแรงเดินมีพี่ขอโทษนะคะหนูขอยกเลิกนะพี่หน้าเหมือนโจรเลยอ่ะอ้าวโอ้ โอ้ถ่ายบัตรประชาชนนะพอๆทุกคนเลยถ้าไม่ใช่มาริโออันนี้คืออะไรอ่ะตำรวจชุดจับกุมบุกเข้าจับวัยรุ่นภูวิลาสอยุธยา อืมโอ้ตำรวจมาว่ะ จับภูวิลาส มาทั้งสอนอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้กำลังมันเลยเออ เออ โอ้โหกำลังแบบ คาราโอเกะ ร้องเพลงไง น้ำอะไร อะไรวะ ทำอะไรอ่ะ อุ้ย เออทำอะไรอ่ะน้อง โอ้โหตึงเลย ไอสัตว์กูลืมดูชื่อเพจโอเคนาราเค้กกระเทยที่หลังมึงดูชื่อเพจก่อน มีเพียงโปรดิวเซอร์เพียงเท่านั้นที่จะเข้าใจโอ้โห คิวเจ๊แก แปดสิบเฮิร์ตอะ อัพขึ้นไปเออชื่อเฮ้ยไข่แม่งแกล้งเจ๋ไว้ เจ๊ไปเข้าร้านไหนมาวะเนี่ยฮะล่าสุดเลี้ยงไอติมเพื่อนทั้งแดนแล้วจ้าเสกโลโซเข้าบ้านได้นะรู้ป่ะสมาชิกใหม่เข้าบ้านพี่เสกดีกว่ามีเพลงเพราะๆฟังทั้งวัน
หลายคนอยากให้กูตัวจฉี่
เอาตัวก๊อปปี้ไปติดแทนพี่เสกไม่ได้หรอวะอืม <laughs> มั่นใจได้ไงว่าตอนนี้ไม่ใช่แม่งโคตรเหมือนเลยอะมึงดู <laughs> แยกไม่ออกเลยเนี่ยตำรวจดูไม่ออกหรอกจะเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนก็บอกเขาดีๆก็ได้ อืมเป็นยางจัดน้ำฝนโอ้ยมุมกล้องสวย <laughs> อุ้ยอุ้ยมุมกล้องสวยงาม อุ้ยผมผมอะไรวะ คืออะไรอ่ะเธอเธอถึงร้านแล้วถึงไวจังเธอเหมามากี่อันเนี่ยเหมามาทั้งร้านเลย <laughs> โอเคโอ้โหแม่งเหมามาทั้งร้านเลย ขอโทษได้อะกูฮาไว้แบบเอาเป็นว่าง่วงก็นอนนะครับอย่าขับเลยนะอันตรายวันนี้มาช่วยสอน Chat จี พี ที ให้เข้าใจโลกมากขึ้นครับเฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอวะมาเล่นทายปริศนากันอะไรเอ่ยขึ้นต้นด้วยหอหีบลงท้ายด้วยสระอีผู้หญิงมีไว้ฉี่เฉลยห้องน้ำสตรีนั่นเองค่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่งั้นบอกเฉลยหน่อยสิคะ โอ้โห ตรงๆเลยนะคะ <laughs> ถ้าอยากเล่นต่อก็จัดมาได้เลยนะได้เดี๋ยวมึงได้เล่นต่อแน่อะไรเอ่ยผู้ชายชอบใช้มือทำก่อนนอนเสร็จแล้วมีน้ำออกมา ล้างหน้าอะไรล้างหน้าอะไรอะไรไม่ใช่ไม่ใช่โอ้อยากรู้จังค่ะเฉลยคืออะไรเอ่ยอาจัก ฮ่าฮ่าฮ่าต้องไปต้องมาแบบนี้เลยนะคะรู้สึกว่าพวกกูนี่ชั่วไปหมดเลยวะอะไรเอ่ยผู้ชายหลายคนชอบติดแล้วเลิกไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูยังไม่เฉลยเล่าเลยอ่ะโอ้ยไอ้โห เอ ไอ จบละ จบละ ไอ้สักแล้วคือมึงปูมาอย่างดีเลยคือมึงจบอย่างนี้เลยนะเนี่ย <laughs> ผมไปชลบุรีโคตรซวยมากเลยครับรถตกหลุมแล้วทำไมคนกดหัวรอวะ
วันนี้เดินทางมาโคตรสวยเลยครับ จะไปชลบุรี ไป กับ
เนี่ย
เอฟ ซี ครับกับเพื่อนดีเพื่อนเพื่อนเดียครับรถรั่ว
เออ เย็น รถรั่ว
ถนนเส้นทางไม่ดีเลยฝากแจ้งเตือนหน่อยครับ
รถรั่ว
สองคันเลยครับโดนสองคันคันนั้นก็โดนครับล้อหน้าครับ
โอเค รถรั่วเลย
คันนั้นก็โดนเหมือนกัน
เนี่ยก่อนถึงกบินบุรีนะครับ เป็นหลุมครับ
โอ้ ยสองคันเลยอะ
ใช่ใช่
รั่วครับกลางหลังเลยครับรถเก๋งตกอ่ะรั่วเลยครับ
แจ้งเตือน
ครับใช่
แตกหรือเปล่าคันหน้าก็โดนครับ
ไม่น่ารั่วนะ
โอ้โหแบบ
และแตกดีกว่า
ทำถนนแบบได้
แตกแล้วเนี่ยไม่ไม่รั่วแล้วยางไม่แตกหรอกรถแค่รั่วเฉยๆไม่ไหวแล้วพี่จ๋าคุณใหญ่ ชื่อคนเล่าก็คล้องจองได้เนี่ยคุณใหญ่ซะด้วยใช่พี่ขับยาริสใช่ไหมคะกำลังไปหาคุณใช่ครับขอยกเลิกนะครับพอดีไม่อยากนั่งยาริสค่ะเฮ้ย มึงจะขับแล้วมึงจะข่าวะ <laughs> เดี๋ยวผมกลับไปเปลี่ยนเป็น Honda ที่บ้านไหมครับ Honda Civic ใช่ไหมคะ Honda Wave ครับ <laughs> ขออีกเลยค่ะว้ายอะไรของมึงไว้มากันหมดสอนอเลยมั้งโอ้โห <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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 นะนี่พี่กับมาทำขี้เกลืออะไรวะเนี่ยฮะพี่มาสวนสนามกันแล้วครับพี่ชาย พี่เชี่ยมากี่หน่วยวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ไอ้เหี้ยดักทุกร้อยเมตรแล้วมั้งเนี่ยคืออะไรวะเนี่ยจะคุยกับพี่ก็ลำบากหน่อยนะ bro <laughs> โอเคกูจ่ายแล้วสำหรับคนที่แต่งรถแบบนี้นะครับมันเอาไว้แบบสร้างความลำบากให้คุณลำตรวจนั่นเองเวลาที่แบบต้องเปิดกระจกรถแล้วคุยกันนะแล้วแม่งหลอกคุยสักชั่วโมงนะ คือเมื่อย เชื่ออะไรวะเนี่ยห้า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 บวก นี่เจเล่นฮูลาฮูปนะอุ้ยเชื่อนี่คืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้ความสามารถพิเศษครับนี่เล่นฮูลาฮูปไปด้วยแล้วก็มีการดึงคอด้วยเฮ้ยน้ำหนักลดลงภายในสามกิโลแบบหนึ่งชั่วโมงเฮ้ยดูโค้งหูเฮ้ยเฮ้ย cardio เฮ้ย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 ทำไปได้ดูภาพช้ากันเทียบฮึบนี่ดูการหมุนครับควงอู้นี่ลงไม่ได้ด้วยเนี่ยโอ้โหลงแล้วเจ็บไหล่แน่นอน เจ็บเจ็บเข่าด้วยเอ้ยเฮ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 ้ย cardio ทั้งตัวโอ้ยไม่ออกกำลังกายแล้วกูนอนอยู่บ้านแหละดีละ บางครั้งเวลาเจอคน toxic เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์อะไรมากมายให้มากความ easy easy แม่มึงอ่ะนี่กูแค่จุดพอถ้ามึงเป็นคนไทยนะ <laughs> มึงจะเข้าใจเลย รั่วเลยเจ้าหน้าที่ฉลามขาวเร่งนำอุปกรณ์ช่วยเหลือลุงออกไปตกปลาอยู่โขดหินฮืออันตรายนะลุงเนี่ยโอ้โหลุง ลุงไม่มาอยู่ตรงนี้เลย โอ้โหภาพในหัวลุงเฮ้ยแม่งคนเหมือนเลยเฮ้ย นี่มันอะไรวะ ภาพที่คุ้นๆแม่งมีเสียงลอยมาได้วะฉันน่ะ เอ๊ะอยากมีชีวิต โอ้โหย้ายมีครั้งที่สองเอาลุงหรือเปล่ามาทั้งตำบลเลยเบื้องหลังเอาหวังน้ำตาลินโอ้โห เฮ้ย นี่ทำงานกันหนักมากเลยนะครับเหล่าบรรดาผัวถ่ายเมียลงเอาหวังเม้นมึงไม่ต้องสงสัยหรอกใครถ่ายรูปให้อะไรเงี้ยสังเกตนะสาวๆคนไหนที่แบบ ชอบลงรูปคนเดียวแบบทำเป็นอยู่คนเดียว มีผัวมาแล้วเชื่อกูมึงได้ตำเขาได้ตอก หนุ่มขี่รถร้องเพลงไหมไทยหัวใจศิลป์เจอกันข้างๆจอดถามมีปัญหาอะไรแม่มึงตุยเหรอเอ้าอะไรวะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ก็ร้องเพลงปกติ อะไรอะ อ้าว
ครับพี่
อะ ฮะ
อะไรนะครับ
โวยวายอะไรวะ
อ๋อเปล่าพี่ผมร้องเพลงเฉยๆใช่ครับผมร้องเพลง
อ่า อะไรลุง รั่วอะไรอ่ะ
นี่ผมฟังเพลงอยู่
เออ
อ้าว
อ้าว
ผมก็ขับรถผมก็ร้องเพลงพูดไปตามภาษาผมอะพี่ครับพี่ขอโทษครับถ้ารบกวน
เฮ้ย อะไร เออไม่อะไรอ่ะ
ครับพี่ขอโทษครับถ้ารบกวน
ฮะ โอ้ อะไรของมึงวะ ถ้ามึงเจอคนอื่นนะที่ไม่ใช่ไอ้หนุ่มนี่นะ เพื่อมึงไปเจอไอ้หนุ่มนั่นแล้วก็ไอ้หนุ่มตรงนี้รถมึงล้มแล้วลุงกูบอกแค่นี้แหละมึงเจอไมค์อีสปอร์ตแน่ๆเลยอะกลางถนนเนี่ยหมอสะใจไอ้พวกเหี้ยนี่คืออะไรวะเนี่ยคลิปทหารนะครับแล้วก็มีหมาดูคนอีสานอธิบายทีคืองี้ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขากำลังสอนพ่อมึงให้ไปเก็บลูกที่เขายิงไปอะ โอเค มีคนอธิบายแล้วนะไอ้หนุ่มชาติอวสานซาสึเกะ ซากุระกู ซากุเอสาเหตุที่ซาสึเกะออกจากหมู่บ้านอืม อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแล้วก็เป็นสาเหตุที่นารูโตะเนี่ยไปได้กับฮินาตะด้วยนั่นเองอยู่กับตัวเองเปิดฟังเพลงที่ชอบเลิกกากแล้วรักก่อนนะด้วย อันนี้ไม่ค่อยปลอดภัยวะ Roblox ทำให้ผมเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยปั่นจักรยานนะ Help me fix my จักรยาน โอเค เยี่ยม เก่งภาษาอังกฤษจริงด้วยสาเหตุที่หยุดเอามาหากินไม่ได้แม่งล่าสุดจะเป็นเจไดแล้วอะโอ้โห เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะต้องสนับสนุนอะไรกันบ้างนะครับสำหรับการเข้าไปทำบุญหรือว่าการ เข้านู่นเข้านี่เข้านั่นนะครับผมสำหรับอาจารย์น้องไนท์สนับสนุนการดูแลกายสังขารประจำเดือนมีนาคมนี่แม่งเดือนเดียวด้วยเหรอวะเนี่ยหนึ่งค่าแบรนด์อาจารย์น้องไนท์สิบสองขวดเฮ้ยเดี๋ยวนะอาจารย์น้องไนท์แดกแบรนด์ด้วยเหรอวะสามร้อยแปดสิบหกบาทมีสลิปโอนเงินแต่หาใบเสร็จไม่เจอ กวนตีนหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยค่าอาหารอาจารย์น้องไนท์แมคโดนัลล์ สามร้อยสิบสี่บาทแสดงว่าสั่งชุด Happy Meal ค่าทำทรีทเมนต์เฮ้ยหน้าของอาจารย์น้องไนท์ พันสามร้อยห้าสิบบาทมีใบเสร็จเนี่ยแม่งมีใบเสร็จด้วยวันนี้ ค่าผลไม้ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตโอ้โหหกร้อยเจ็ดสิบสี่บาทโอ้โห แล้วมึงไม่เข้าตลาดเราแม่ค่าเครื่องดื่มช็อกโกแลตเย็นอาจารย์น้องไนท์ปั๊มน้ำมัน ไอ้กูกูอย่าบ้าไอ้อะสมองแตกไอ้สัสเฮ้ยกูต้องมีบ้างแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยเปิดคลิปรถทำถนนลาดยางคืออะไรวะ เฮ้ย ร้อยมันดับเองเลยเหรอ คืออะไรเกียร์มันค้างเหรอ ไม่มัน จี ดี เอ เลยอะเพลงก็ใช่เลย เออ คืออะไรวะเนี่ย อันนี้คือรถทำถนนเนี่ย เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โคโลอะไร เหี้ยอะไรวะ เจอในอะไรก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้ สิ่งควรทำก่อนอายุสามสิบ หนึ่งมีใบอนุญาต hunter ฮะ สองสอบจูนินให้ผ่านโอ้โห กูเครียดเลยอะสามหยุดพิภพคำรามสี่เป็นฮีโร่อันดับหนึ่งหกฝึกควบคุมจักระเฮ้ยแล้วห้าไปไหนวะเจ็ดเลิกดูการ์ตูน <laughs> ว้า จะสามสิบแล้วผมยังใช้บังไคไม่ได้เลย <laughs> ใช้ได้มึงไม่ใช่คนแล้วเหี้ย เชี่ยอะไรวะโอเคครับคุณไปดูเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับมีมหาพังสมองนะไม่ไหวแล้วสมองกูระเบิดเรียบร้อยอีกแล้วนะครับผู้พี่ๆก็เสิร์ฟไม่หยุดเลยนะอ่ะสำหรับใครอยากจะแชร์ความฮาความหลอนนะน้องๆสามารถเอาไปแชร์แบ่งปันรอยเยิ้มกันได้นะครับในกลุ่มศุกร์นี้มีมีมก็ได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหัวเหือทองมาเลยกูเจอซาสึเกะไปแม่งกูรั่วเลยเจอกันใครเข้ามาดูใหม่อย่าลืมฝากกด subscribe กดถูกใจไว้ด้วยกันนะครับคลิปหน้าเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ